พาดูเตย สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เตย งามมะ สรรพคุณดีดีเนี่ย ลดน้ำตาลในเลือดได้ดีลดความดันได้ดีมาก ส่วนมากเอาไปผสม ต้มใส่ สมุนไพรที่เราต้มดื่มอ่ะ ก็จะหอม เราเอาไป ถอนไปจิ้มไปแถวไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วเนี่ย ปลูกไว้เตย สรรพคุณดีมาก ขยายก็ง่ายด้วย เนี่ยพวกกิ่งอ่อนๆ กิ่งอย่างเงี้ยถ้ามีรากติด อย่างนี้ไม่ได้ต้องมี แล้วไม่เคยเดี๋ยวก่อนลองดูดิ มันต้องมีรากอ่ะ อึ๊บ อึ๊บเอา <laughs> ถอนมาเลยแล้วกัน เนี่ย เอารากแบบนี้ก็ได้ ไปหมกไว้เดี๋ยวเขาก็จะขึ้น อันนี้เราก็หมกไว้เนี่ย เอาใบเนี่ย5 ใบ ไปต้มดื่มแทนน้ำได้นะ คนที่ มีความดันเบาหวานเนี่ย ต้มดื่มแทนน้ำจะดีเลย เดี๋ยวก่อน เรายังไม่เคยทำนะแต่ ไม่รู้ว่า มันไม่มีรากแบบนี้มันติดไหม ไม่เคยทำ แต่เดี๋ยวจะลองทำ ไม่รู้จะติดหรือเปล่า เดี๋ยวลองทำดู ถ้าติดเดี๋ยวค่อยมาบอกถ้าตายแล้วเดี๋ยวมาบอกเหมือนกัน <laughs> อันนี้ มีราก ถอนไปปลูกได้ อึ๊บ นี่ ตัดใบไปต้มดื่ม ปลูกไว้อะไรที่มันปลูกแล้วเป็นประโยชน์ ปลูกไว้เลย อย่างนี้มีรากลงได้ พืชผักสวนครัวในบ้านเรา กินดีมีประโยชน์ ปลอดภัยปลอดสารพิษ เราเอาไปขยายต่อ ไปหมกหมกจิ้มจิ้มปักปักไว้ตรงไหนก็ได้ที่มันมีดิน เดี๋ยวก็ขยายได้ไม่รู้จบ แต่หลายต้นแล้ว เป็นไม้ประดับเนี่ย ตู้เสื้อผ้าใครมีกลิ่นเหม็นอับนะเอาไปใส่เลยในตู้ ในรถก็ได้ ดีด้วยดับกลิ่นได้ดีมากเลย สารพัดประโยชน์นะเตยเนี่ย ใส่ขนมทำขนม ดีเลย แล้วก็ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหเอากระถางมาโยนไว้ตรงนี้ เดี๋ยวกัน ถ้าโยนลงดินรากก็จะลงดินเหมือนกัน นี่ เอาลงหม่องนี้แล้วกัน อึ๊บ นี่แน่ อันนี้อ่อนๆ ถอน ไปขยาย ไปขยายตรงไหนอ่ะ <laughs> ไม่มีที่ อุ้ย อ่ะ เขาก็จะเลื้อยไหลไปทั่วมันน่ะ แตกหนอแตก กิ่ง ตัดให้สั้นๆนะแล้วก็จิ้มลงดินไปเลย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคน พยายาม ป้องกันดูแลตัวเองให้เต็มที่ ฝากช่องเกษตรทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยเด้อคนรักการปลูก ตาแล้วงานเราเยอะ เยอะแยะแต่แปะเป็นลม ไม่พาทัวร์สวนหรอก เอาสั้นๆนะช่องนี้ แค่นี้นะ